ผลหมากรากไม้ก็เหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นต้นมะม่วงต้นขนุนนะครับ ต้นไหนที่มันมีทรงพุ่มใหญ่ๆกิ่งก้านสาขาเยอะๆลูกมันก็ต้องดกกว่าต้นที่ กิ่งก้านน้อยๆทรงพุ่มบางๆนะครับ มันก็เหมือนกันนะครับ มันถ้าเง่าไหนที่มันมีต้นสักสามสี่ต้น ได้รับแสงแดดเพียงพอทรงพุ่มใหญ่ๆหัวยังไงก็ต้องดกและเยอะกว่า ทรงต้นไอ้สองต้นนะครับ ถึงจะงามเท่ากันก็ตามนะครับ ถ้าได้รับแสงแดดเพียงพอได้ปุ๋ยได้อาหารเพียงพอนะครับดูแลดีๆผมว่าสู้ ต้นที่มันไอ้เง่าที่มันมีกิ่งเยอะๆไม่ได้นะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้นะครับ ผมก็พาไอ้บักจกเฮี้ยนนะครับมาทำรุ่นมันเหมือนเดิมครับ ก็มาทำรุ่นมันตามปกตินะครับแปลงนี้แปลงที่สองนะครับ เอารุ่นไปด้วยแต่งกิ่งมันไปด้วยครับท่านผู้ชม วันนี้เรามาคุยกันเรื่องแต่งกิ่งมันสำปะหลังครับ ตั้งแต่ทำมันมาเนี่ยครับ ตั้งแต่เริ่มปลูกมันนะครับเอาเอาตั้งแต่ยังไม่เคยปลูกเริ่มมาเริ่มปลูกเนี่ย ก็เคยเข้าไปศึกษานะครับ ใน Google บ้างใน YouTube บ้างในหนังสือบ้างนะครับ เขาจะบอกว่าการปลูกมันสำปะหลังนี่ ให้เหลือไว้ เง่าละสองต้นนะครับบางตำราเขาก็บอกว่าให้มันอยู่ ขวางตะวันนะครับอยู่ ทิศเหนือทิศใต้นะครับให้มันขวางตะวันมันจะได้รับแดด ทั้งสองด้านนะครับที่ตำราเขาบอกนะครับ แต่นะครับท่านผู้ชม ประสบการณ์จริงนะครับ ท่านผู้ชมเคยสังเกตไหมครับว่า เวลาเราไปขุดมันนะ ต้นไหนนะที่มันมีอยู่สามไอ้เง่าไหนนะครับที่มันมีอยู่สามต้นนะครับ สามต้นสี่ต้นนี่ถ้ามันได้รับแสงแดดเพียงพอนี่ เง่านั้นแหละครับเอ้ยท่านผู้ชม เง่าจะใหญ่ น้ำหนักจะเยอะกว่าหัวจะดกกว่าหัวจะใหญ่กว่าครับ ไอ้สองต้นนะสู้สามต้นไม่ได้หรอกครับตามตามประสบการณ์นะครับตามที่เคยปลูกมันมานะครับ ทีนี้ปีนี้ผมก็เลย เหลือไว้สามครับท่านผู้ชมจากประสบการณ์นะครับ เหลือไว้สามกิ่งนะครับเหลือไว้สามต้นต่อเง่านะครับนี่สมมุติ สมมุติเง่านี้นะครับมันมีอยู่สี่นะครับ เอาออกนะครับ ให้เหลือสามครับ ดูสิครับว่า มันจะสู้สองได้ไหมครับปีนี้นะครับจะได้ลองชั่งดูนะครับจะได้ทำสถิติสถิติดูนะครับว่า ไอ้ที่เหลือไว้สามต้นนะเอาไว้สองต้นนะ ผลผลิตต่อเง่านะ ไอ้ตัวไหนมันจะได้เยอะกว่ากันนะครับ ถ้าสมมุติว่าไอ้สามต้นนี่ มันแพ้นะครับ หัวมันแพ้น้ำหนักหัวมันแพ้ไม่เป็นไรครับไม่เสียไม่เสียดายไม่เสียใจครับ เพราะว่าอย่างน้อยก็ได้ต้นพันธุ์เพิ่มมา อีกหนึ่งต้น ต่อเง่านะครับ มันก็จะมาทดแทนกันนะครับ นี่แหละครับ สรุปแล้วนะครับ ฉีกตำราครับปีนี้นะครับไม่เอาตามตำราแล้วครับผมจะเหลือไว้สามต้นหรือสี่ต้นนะครับ ขอให้แต่ละต้นของผมนี่มันห่างกันนะครับ ระยะมันห่าง ขอให้แต่ละต้นเนี่ยมันรับแสงแดดได้เพียงพอนะครับมันไม่ ถ้ามันเพียงพอเนี่ยมันคงจะไม่เล่นต้นนะครับมันก็จะคุมรุ่นได้พอดีนะครับ เพราะว่าระยะของผมนี่มันหนึ่งเมตรคูณหนึ่งเมตรยี่สิบนะครับผมว่าสามต้นนี่พอดีนะครับสำหรับมันของผมนะครับ ครับปีหกสี่ ได้รู้แน่นอนครับท่านผู้ชม ว่าไอ้ระหว่าง สองต้นกับสามต้นนี่ ใครจะให้ผลผลิต ต่อเหง้าเยอะกว่ากันนะครับ ปีหกสี่ดูกันนะครับ ส่วนคลิปนี้ สวัสดีครับ